เจตนาที่ทำ กระทำด้วยเจตนา ด้วยกายด้วยวาจาด้วยความคิด ด้วยความคิดด้วยวาจาด้วยกาย ด้วยความคิดเขาเรียกมโนกรรม ด้วยคำพูดเขาเรียกวจีกรรม ด้วยการกระทำเขาเรียกกายกรรม เมื่อเวลาส่งผลการเบียดเบียนน่ะ ก็เบียดเบียนกลับ ถ้าเราไม่เบียดเบียน ก็ไม่มีใครมาเบียดเบียนเรา เขาเรียกว่ากุศลกรรมบทเหมือนอย่างเราอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยกายไม่ได้เบียดเบียนวาจาไม่ได้เบียดเบียนความคิดไม่ได้เบียดเบียน ความสุขก็เกิดขึ้นกับเราโดยอัตโนมัติ แล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยไม่ต้องไปดิ้นรนดันด้นหาที่ไหนมันหาได้ด้วยตัวของเราเองในตัวในตนของเราเองแค่สงบกายวาจาความคิด ความสุขที่เกิดจากความสงบเนี่ยก็เกิดขึ้น แต่คนทั่วไปในโลกเนี่ยเขาจะหาความเนี่ยสุขที่เกิดจากความสนุก อันไหนที่มันสนุกเนี่ยมันเหมือนจะมีความสุข ใช่ไหมปีใหม่สงกรานต์ วันหยุด เนี่ยชวนเพื่อนไปกินเหล้าเปิดเพลง มันสนุกแค่ชั่วคราว เนี่ยพอเมามาแล้วมีเรื่องมีราวมีโอ้โหเยอะแยะ ใช่ไหมหรือสนุกเขาเรียกว่าความสุขที่เกิดจากความสนุก นะ มันขนขวายหานะความสุขจากความสนุกมันมันเป็นของโลก ชั่วคราวนะ มันไม่นานไม่ยั่งยืนแต่เมื่อไหร่ที่เราหาความสุขที่เกิดจากความสงบ สงบความคิดสงบวาจาสงบกายตน แม้เราอยู่ผู้เดียวในป่าก็สุข ในการสงบสำรวมด้วยความคิดคำพูดและการกระทำ เนี่ยแล้ว มีสติ มีสติรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมมีสติรู้ลมเข้ารู้ลมออกคือการทำสมาธิให้เกิดเขาเรียกความสุขในฌาน ถ้าได้ฌานได้ความสงบ ที่ต่อเนื่องถ้าตายขนาดนั้นก็ไปสู่พรหมโลก แต่ความสุขเนี่ยมันมีสุขแบบนิพพาน สุขแบบปล่อยวาง สุขแบบเห็นตามความเป็นจริง เมื่อไหร่ที่เราเห็นตามความเป็นจริงว่าสภาวะสังขารร่างกายเนี่ยที่มันไม่เที่ยงเนี่ยเกิดมาแก่เจ็บตาย เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วแก่เจ็บตายเนี่ยแต่ไม่เคยเข้าถึงมันสักที นะ เมื่อเวลาความแก่มาถึงแล้วก็ไม่อยากแก่มันทุกข์อ่ะ เวลาความเจ็บป่วยมาถึงก็ทุกข์ไม่อยากป่วยเวลาความตายจะมาถึง กลัว คนอื่นตายก็กลัว เราจะตายเองก็กลัว ก็เลยไม่เห็นมันเลยโดนปิดโดนบังไว้แท้ที่จริงธรรมดาธรรมชาติเนี่ยมันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพียงแค่เราเข้าไปศึกษาเห็นตามความเป็นจริงเมื่อเห็นตามความเป็นจริงเอ้าของฟรีเนี่ย เกิดมาแก่เจ็บตายฟรีๆเอ้าณขณะที่เรายังแข็งแรงอยู่ ยังบริหารจัดการเนี่ยอำนวยความสะดวกในโลกนี้ได้แล้วก็ทำตามหน้าที่ของเราไปถึงยังไงเราก็หนีไม่พ้นรู้แล้วว่าเราจะตายแน่นอน แต่ณขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ทำยังไงที่เราจะไม่ทุกข์ณขณะที่เรายังหายใจอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตในโลกนะ ไม่ทุกข์เพราะคำพูดไม่ทุกข์เพราะความคิด จึงต้องกลับมาทำความสงบให้เกิดขึ้นกับตนแล้วดำรงอยู่ ถ้าเห็นตามความเป็นจริงว่าไอ้สภาวะเนี้ยไม่เที่ยงแล้วนะ แก่เจ็บตายฟรีๆเราจะไม่อยาก โลภอยากได้ของใครเอามาบรรเทาตนมากๆหรอกถึงยังไงได้มามากๆมันก็เสื่อมมันก็พราก พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ไม่โลภไม่เบียดเบียน แล้วก็ไม่หลงตัวหลงตน ไม่หลงว่าเราจะต้องได้มามากเราจะต้องเด่นดังกว่าคนอื่นไม่หลงละเมื่อก่อนนี้เราทะเยอทะยานหาใช่ไหม หาทรัพย์มามากๆหาชื่อเสียงมาอย่างเงี้ยอยากจะให้คนอื่นเขาชมแต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นตรงนี้ปุ๊บว่า คนที่ถูกชมเขาก็ตายไปเยอะแยะ คนที่ถูกด่าก็ตายไปอีกเยอะแยะแล้วในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยก่อนที่จะไปทิ้งเนี่ย ทำไมเราไม่ดำเนินชีวิตของเราไปแบบเรียบๆง่ายๆแบบไม่ต้องทะเยอทะยานนะไปขนขวาย ไขว่คว้าวิ่งตามคนอื่นน่ะ ไปวิ่งตามความสุขน่ะทั้งๆที่เราก็หาได้เองอ่ะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทแล้วก็เอ้าความสุขเกิดขึ้นแล้ว นะเพียงแค่เห็นตามความเป็นจริงและไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น อย่าเบียดเบียนตนเองอย่าบังคับตนเองให้ต้องไปทะเยอทะยานอย่าบีบบังคับให้มันต้องโลภมากจนต้องไปโกงเขา นะ อย่าให้มันโลภแล้วก็อย่าไปหลงเนื้อหนังเอ็นกระดูกให้มันมากนัก <laughs> อย่าไปเพลิดเพลินในการกินมากเกินไปนะ ไอ้ที่จริงไอ้เบียร์ไอ้แล้วเขาขังไว้ในขวดเราไปปลดปล่อยมันมาเองแล้วก็มาเมาเอาเองเสียตังค์ตัวเองอีก เห็นไหม แต่ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะกินได้ให้มีสติแต่อย่าไปเพลิดเพลินกับมันมาก อืม อย่าไปเพลิดเพลินกับการกินมาก มันก็แค่บรรเทา บรรเทาความรู้สึกเนี่ยอยากไง อยากได้รสชาติแบบนี้นะ แล้วเราก็ไปมาบรรเทาคราวนี้ไปติดติดรสชาตินั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในรูป รส กลิ่นเสียงสัมผัสหรือธรรมอารมณ์ความคิดเนี่ย เราไปติดมัน มันก็อยู่เก้อๆว่างๆของมันอ่ะอยู่ตามปกติของมัน ถ้าไปเห็นตามความเป็นจริงเราจะใช้ประโยชน์กับมันได้ ใช้ประโยชน์ได้ถ้าเรามีกำลังพอที่จะใช้ประโยชน์ บางสิ่งบางอย่างนะ ที่มันเกินความจำเป็นนะ เราช่องเราพิจารณาดูแล้วมันเกินความจำเป็นก็อย่าไปต้องการไปไขว่คว้ามามากเลย ใช้สิ่งที่มีอยู่อำนวยความสะดวกสิ่งที่มีอยู่ตามความจำเป็น เราไม่ได้มาอวดใคร เขาก็ไม่ได้มาชมเราหรอก ว่าเรามีมากขนาดไหนว่าเราสวยหล่อมากขนาดไหนว่าเรากินดีอยู่ดีขนาดไหน เราหลอกตัวเองอยู่ตลอด หลอกเพื่ออวด อวดไปไหน เนอะ จะแต่งตัวประดับประดาประดับไปไหนก็รู้อยู่แล้วว่าของเสื่อมๆเนี่ย ประดับไปแก่เจ็บตายอย่างเงี้ย คือสังขารร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ไปสวยตามเครื่องประดับต่างๆเหล่านี้นะ นะพร้อมที่จะเน่าจะเหม็น นี่ก็เหมือนกันถ้าหากว่าเรามาเห็นตามความเป็นจริงแล้วในเนื้อหนังเอ็นกระดูกที่คอยบรรเทาต้องชำระล้าง นะต้องทำความสะอาด อยู่บ่อยๆบ่อยๆมันเน่ามันเหม็นอยู่ตลอดนะ ที่เราเติมซากปลาซากเป็ดซากไก่ซากหมูซากอะไรเข้าไปนะแล้วก็ไปขับถ่ายออกนะ นะแล้วจะคนที่สวยคนที่หล่อแล้วมาอวดตัวอวดตนว่ารวยกว่าคนนั้น สวยกว่าคนนี้โอ้โหมันอวดเนื้อหนังเฉยๆหรอก นะ อวดถุงขี้ถุงเยี่ยวตัวเอง อวดซากปลาซากเป็ดซากไก่ซากผักเนี่ยมันอวดเฉยๆหรอก นะ มันมันจะมาดีเด่นอะไรกับสังขารร่างกายที่ มีลมหายใจเข้าออก หมดลมหายใจโอ้โหน่าเบื่อน่าหน่าย ถ้าหากว่ามันสะอาดจริงๆมันดีจริงๆนะ แชมพูขายไม่ได้ ครีมอาบน้ำขายไม่ได้สบู่ขายไม่ได้ยาสีฟันแปรงสีฟันยาล้างตา โอ้โหเนี่ยเอามาบรรเทาทั้งนั้นแหละ นะเพราะว่ามันเหม็น ร่างกายเนี่ยมันเหม็น นะสะสมไปด้วยเหงื่อใคร นะไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจแต่คนก็ยังไปหลงไหลเพลิดเพลินแล้วก็อวดตัวอวดตน เหมือนจะเหมือนจะมีอะไรดีกว่าคนอื่นเนี่ยนะ <laughs> ใช่ไหมลองดูดีๆนะนะอวดกัน นะ เราเนี่ยเราหลงหลงไปในเนื้อหนังเอ็นกระดูกหลงไปในตัวในตนหลงเพลิดเพลินไปคนอื่นเขาก็หลงเหมือนกันนะแต่เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยได้มาศึกษามาได้ยินมาได้พิจารณา นะเราจะไม่หลงตนเมื่อไม่หลงตนเราจะบริหารจัดการในการเป็นอยู่ได้ง่าย ในเรื่องของการใช้ประโยชน์